แปลกจังเลยเนาะ เชื่อไหมทุกคน นั่ง เนี่ย นั่งดูหลายรอบแล้ว กลางคืนนะนั่งกลางคืนนะ ยังไงลุงตู่ก็อยู่ต่ออยู่ดีอะ ไม่ได้เป็นไอ้สองพรรคนี้ไม่ได้เป็นอะ เพื่อไทยก็ไม่ลงตัวอีพิธาก็ไม่ลงตัวเดี๋ยวจะมีเรื่องซะก่อนพิธา เพราะพวกมันกำลังหึ่มพวกมันกำลังซุ่มของกันอยู่ พิธาระวังนะ พวกจะทำให้เธอเดือดร้อนคนใกล้ตัวเธอนั่นแหละ มันซ่องสุมกันแล้วเดี๋ยวมันจะระเบิดแล้วคนมันไม่มีจรรยาบรรณ ลุงตู่อยู่ต่อแน่นอนถ้าแกทำอะไรปุ๊บนะลุงตู่อยู่ต่อนู่น8 ปีใช่ไหม8 ปี9 ปี10 ปี ยังไงถ้าฉันเสี่ยงแล้วนะยังไงนะ ยังไงลุงตู่ก็ต้องอยู่พรรคเก่าก็ยังอยู่อีรัฐบาลเก่าก็ยังอยู่ไม่ยังไงก็ลุงตู่อยู่ไม่รู้สิ เนี่ยคุยกับชนสวัสดิ์เนี่ยว่า พิธา แกนั่นมากไปเขาเรียกว่าอะไร ตอนหาเสียงหาเอามัน อยากพูดแม่งอะไรก็พูดพอตอนนี้ทำไม่ได้ไง พอตัวเองชนะแล้วทำไม่ได้ จะทำอะไรก็มันคือมันไอ้นั่นเกินไปทำไม่ได้ เขาเรียกมินเม พอเธอทำไม่ได้พวกนั้นก็จะเล่นงานเธออะไรตอนเนี้ย ยังไงเธอก็ทำไม่ได้ ฉันเอาหัวให้เป็นประกันไม่ได้ ยิ่งพรรคเพื่อไทยก็ยิ่งทำไม่ได้ใหญ่เลยเดี๋ยวก็มีปัญหา ไม่รู้สิระหว่างพวกเธอเธอจำไว้นะมองหน้าฉัน ระหว่างพวกเธอสองพรรคเนี่ยกับฉันฉันว่าลุงตู่อยู่ต่อ2 ปีครบเป๊ะ 1,000,000%จำไว้นะลุงตู่อยู่ต่อ2 ปีครบเป๊ะ ยังไงพวกเธอก็ไม่ลงตัว ไอ้ยังไงก็ไม่ลงตัว เนี่ยฉันดูแม่นที่สุดละแกไปดูเจ้าที่ไหนก็ไปดูแล้วฉันไม่ใช่เจ้า แต่ฉันเป็น กุมารเป็นพระขันพระขันนี่คือทหารแกไปดูในประวัติฉันอะลูกองค์พ่อศิวะ ไป search ดูสิใน YouTube ก็มีนะเดี๋ยวนี้เขามีนะองค์เทพก็ลงมายะ ที่แน่ๆลุงตู่อยู่ต่อ2 ปีเขาเป๊ะพวกแกเถียงกันให้ตายหาฆ่ากันฟันกันเดี๋ยวก็ฟันกันแล้วนะวันจันทร์อังคารเนี่ยเดี๋ยวอีพวกที่พิธาห้ามไม่อยู่ไม่ได้เดี๋ยวก็ฟันกันละ แต่ตอนนี้มันกระทืบมันซ่อนนู่นซ่อนนี่เดี๋ยวมันก็สร้างสถานการณ์เดี๋ยวมันสร้างสถานการณ์ปุ๊บพิธาเพื่อไทยพวกเดียวกัน เจ๊ง จำไว้นะ ฉันดูแม่นที่สุดความเป็นความตายพรรคเพื่อไทย กับพิธาพวกเดียวกันแล้วเดี๋ยวพิธาคุมไม่อยู่พิธาคุมไม่อยู่ปุ๊บเดี๋ยวนี้นะมันกำลังตั้งตัวกันแล้วตอนเนี้ยเธอรู้ไหมฉันไปนั่งดูชนสวัสดิ์นั่งคุยกันเลยบอกโอ้ น่ากลัวนะ ถ้าพวกเธอทำปุ๊บนะไอ้พวกที่โง่ๆทั้งหลายถ้าทำนะลุงตู่อยู่ต่อ1,000,000%ยังไงก็ลุงตู่อยู่ต่อจำไว้เลยถ้ามึงฮึ่มมึงทำกันนะ มึงไม่เชื่อฟังพิธานะ ลุงตู่อยู่ต่อแน่นอน1,000,000%จำไว้เลยโง่